ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ และรายการ บีฟอร์ ยู ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปพบกับสาระและการเรียนรู้รูปแบบใหม่ก่อนที่คุณจะได้ไปสัมผัสจริงค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เก่งพาทุกคนไปขุดถึงแก่นรากความเป็นไทยกันมาแล้ว สัปดาห์นี้ค่ะ เก่งจะพาให้ทุกคนมาชื่นชมความเป็นไทยกันต่อนะคะ ที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ภายใต้แนวคิดที่ว่าคุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ บีฟอร์ ยู ของเราค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่คนสวยนะคะ ในการพาเราชมนิทรรศการในวันนี้ สวัสดีค่ะพี่อบเชย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อบเชยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่ออบเชยนะคะ สนิสาเศรษฐกำเนิดค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ค่ะพี่อบเชยเก่งสังเกตอย่างหนึ่งเวลามีคนมาที่นิทรรศการตรงป้ายตรงนี้เนี่ยทำไมเขาชอบมายืนโบกไม้โบกมือกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตรงด้านนี้นะคะที่น้องเก่งเห็นเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าหน้าจอ แอล อี ดี Wall ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะจัดแสดงตราสัญลักษณ์ของอาคารนิทรรศน์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะเป็นจุดแรกที่ผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
โดยการโบกไม้โบกมือหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกาย
ค่ะ
ยิ่งเราเคลื่อนไหวมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งอ่ายิ่งมีนกขึ้นมาต้อนรับผู้ชมมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะจริงๆอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมแรกที่ร่วมทำกับที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วว่าแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาหรือว่ามีแนวคิดการจัดตั้งยังไงบ้างคะ
สำหรับอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะอ่าขึ้นตรงต่อสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ ทางสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยท่านมีดำริที่อยากจะจัดให้อ่าตึกตรงบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
ตรงถนนราชดำเนินกลางเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งหมด
ค่ะ
โดยตึกนี้เนี่ยจะเป็นโครงการนำร่องตึกแรกค่ะของเมืองไทยเลย
อืม แล้วสำหรับโซนนิทรรศการที่จัดแสดงเนี่ยเรามีการแบ่งโซนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือสำหรับตรงนี้นะคะ เรามีการจัดสรรพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นทั้งหมด เก้า ห้องนิทรรศการด้วยกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะแบ่งเป็น สอง เส้นทางนะคะ ก็คือแต่ละเส้นทางเนี่ยจะใช้เวลาในการชมประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าทั้งหมด เก้า ห้องนิทรรศการเนี่ยเราจะใช้เวลาในการชมประมาณ
ค่ะ
สี่ ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
อ๋อพูดถึงขนาดนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยเริ่มอยากเห็นภาพบรรยากาศด้านในแล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนพี่อบเชยพาเราไปชมนิทรรศการกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you
พี่คะตรงนี้นี่เราเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะยังไม่ใช่ส่วนของเทศกาลแต่ว่าเราเรียกตรงนี้ว่าโถงอุโมงค์เวลาค่ะ
ค่ะ โถงอุโมงค์เวลาเท่าที่เก่งเห็นคือมีการจำลองเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ของยุคกรุงรัตนโกสินทร์มาไว้ก่อนที่จะเข้านิทรรศการอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ แผ่นป้ายตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นแผ่นป้ายเปรียบเทียบระหว่างประวัติศาสตร์ไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์ของโลกค่ะ
ค่ะ อื
คืออย่างบางทีเนี่ยชาวต่างชาติเขามาชมเนี่ยเขานึกไม่ออกว่าบ้านเมืองเราเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะก็เลยมีประวัติศาสตร์เปรียบเทียบให้ดูอย่างเช่นตรงนี้นะคะ
ม ค่ะ อ๋อค่ะ
ในช่วงที่มีเทพีเสรีภาพเนี่ยพศช่วงนี้เนี่ยบ้านเมืองเราก็เริ่มมีรถรางไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงรายละเอียดต่างๆเนี่ยแผ่นป้ายแต่ละอันเนี่ยจะห่างกันทุก
งั้น
ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ตามแผ่นป้ายต่างๆตามสบายเลยค่ะ
ค่ะมาถึงห้องแรกกันแล้วนะคะกับห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์ค่ะเท่าจากที่ดูบรรยากาศเนี่ยเก่งรู้สึกว่าคล้ายๆกับห้องฉายภาพยนตร์เลยค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ความพิเศษก็คือจะเป็นภาพยนตร์สี่มิติค่ะ
ฮะสี่มิติแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นเรื่องราวยังไงคะ
ค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่การกำเนิดกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งแรกค่ะ
โอ้ค่ะแบบสี่มิติด้วย
ใช่ค่ะ
ชักอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นั้นเดี๋ยวเราเราชมกันเลยค่ะ
ห้องรัตนโกสินทร์เรืองโรจน์เป็นห้องที่ฉายภาพยนตร์สื่อผสมสี่มิติที่สมจริงทั้งภาพและเสียงที่สำคัญผู้ชมยังสามารถสัมผัสได้เช่นมีละอองน้ำที่โปรยปลายลงมาให้ความชุ่มฉ่ำกันอีกด้วยค่ะโดยเนื้อหาของภาพยนตร์จะเป็นเรื่องราวการย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ที่มีความยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับกรุงศรีอยุธยาภายใต้พระอัจฉริยภาพในสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงห้องที่สองกันแล้วค่ะ กับห้องเกียรติยศแผ่นดินสยามสำหรับห้องนี้นี่มีที่มาที่ไปหรือความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะตามชื่อห้องเลยเกียรติยศแผ่นดินสยามเนี่ย
ค่ะ
เราอยากจะแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศแห่งแผ่นดินก็คือเป็นเครื่องหมายของพระบรมมหาราชวังของเรานั่นเอง
อ๋อค่ะ
เราจะเห็นได้จากแบบจำลองทางด้านหน้านี้นะคะ
ค่ะ
คือพระมหากษัตริย์เราเนี่ยท่านไม่ได้โปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นที่อยู่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นการแสดงถึงสถาปัตยกรรมถึงความเชื่อต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้เป็นเกียรติยศแห่งแผ่นดินสยามตามชื่อเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะก็นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยห้องนี้ก็ยังจะแสดงถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็แสดงถึง
ค่ะ
เป็นเขตพระบรมมหาราชวังชั้นนอกชั้นกลางแล้วก็ชั้นในด้วย
ค่ะ
ค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เมื่อเข้ามาในห้องนี้นะคะ เราก็จะได้พบกับความวิจิตรอลังการของพระบรมมหาราชวัง ที่ถูกจำลองมาไว้อย่างสวยงาม มีความโดดเด่นในด้านงานสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม พร้อมชมภาพยนตร์แสดงความยิ่งใหญ่ของพระบรมมหาราชวัง อันเป็นเครื่องแสดงเกียรติของแผ่นดินค่ะ อีกทั้งภายในห้องนี้นะคะ ยังมีมุมจัดแสดงแอนิเมชันตำนานพระแก้วมรกตพร้อมเทคนิคพิเศษที่ทำให้เราสามารถชมพระแก้วมรกตจำลอง ในเครื่องทรงครบทั้งสามฤดูในคราวเดียวด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ภายในห้องนี้ยังมีมุมจัดแสดงเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งเป็นเขตเฉพาะสำหรับหญิงนางใน สถานที่รังสรรค์ความเป็นศาสตร์และศิลป์แห่งความเป็นกุลสตรีอีกด้วยค่ะ ถ้าหากพูดถึงความเป็นไทยนะคะ เก่งว่าการแสดงชั้นสูงเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สื่อถึงวัฒนธรรมไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็มีการนำมาจัดแสดงเอาไว้ในห้องจัดแสดงนิทรรศการที่สาม กับห้องเรือนนามมหรสพศิลป์ด้วยค่ะ
วัดจริงเหรอผมก็ยังไม่แบบผ่านเส้นทางเลยอะ
เมื่อสักครู่นะคะ เราได้ชมมหรสพรูปแบบต่างๆนะคะ ในโรงภาพยนตร์ สามร้อยหกสิบ องศาไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเก่งว่าอยากจะเห็นวิธีการเล่นของแต่ละชนิดจริงๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ภายในห้องนี้นะคะเราจะได้พบกับรูปแบบที่หลากหลายของมหรสพสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หลากหลายประเภทค่ะ เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของมหรสพที่สำคัญ เช่น หนังใหญ่ โขน ละคร และหุ่นอย่างสนุกสนาน ผ่านสื่อการแสดงหลายรูปแบบเลยค่ะ แถมยังมีมุมจัดแสดงให้ผู้เข้าชมสามารถทดลองเชิดหุ่นกระบอกได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับห้องต่อมานะคะคือห้องลือระบินพระราชพิธีค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่รวบรวมเอาพระราชพิธีสำคัญสำคัญนะคะ ที่ปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาไว้ให้เราชมกันค่ะ
ค่ะก็สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นพิธีสองพิธีหลักๆก็คือเป็นพระราชพิธีที่เกี่ยวเนื่องในพระมหากษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์มีต่อประชาชนค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปเชิญชมรายละเอียดด้านในเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ชอบตรงที่มีนิทรรศการอยู่หลังจอ
จอวีทัศน์ของเรา
โอ้โห
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทำให้ผู้ชมแบบตื่นเต้นหลังจากที่เราชมวิดีทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมาได้ชมเป็นภาพนิ่งแล้วก็รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ส่วนตัวเป็น audio guide ด้วยค่ะ
ภายในห้องนี้จะนำเสนอที่มาและความสำคัญของพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ของชาติ ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่โบราณกาล อาทิเช่น พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องที่แสดงถึงพระราชพิธีพืชมงคล
ค่ะ
ที่เราเห็นทางด้านข้างเนี่ยจะเป็นรวงข้าวจำลอง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าด้านหลังที่น้องเก่งยืนอยู่ตรงนี้ค่ะจะเป็นเปลือกข้าวจริงๆนะคะ
อ๋อ
ใช่ทั้งเสาเลยคือบางทีเด็กเดี๋ยวนี้ค่ะอย่างเรากินข้าวอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นไม่ได้เห็นเม็ดข้าวจริงๆว่าเป็นยังไง
อืมค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมาแสดงให้ดูด้วย
และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมค่ะ เหมือนที่ได้จัดแสดงเอาไว้อยู่ในห้องนิทรรศการนี้นะคะ กับห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรมค่ะ ภายในจะมีการจัดแสดงพื้นที่หลักๆเป็น สาม ส่วน นั่นก็คือ วัด วัง บ้าน แห่งยุครัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งผู้ชมจะได้ทราบถึงวิวัฒนาการของสถาปัตยกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากต่างประเทศค่ะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ก็คืองานจิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะคะ ที่เราจะพบเห็นได้ในวัดวาอารามจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้เดินทางย้อนรอยไปชมเรื่องราวในกรุงรัตนโกสินทร์ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้มาแล้วนะคะ จะได้เห็นถึงความงามทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ประเพณีและวิถีชีวิตต่างๆด้วยค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ยังมีอีกเยอะแยะมากมายรอให้คุณค้นหากันในช่วงหน้าค่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.